เอาข้างหน้าตัวนึงพี่รู้
อะไรวะนะ
Spike down B.
วู้ฮู้
One enemy remaining.
วู้ฮู้ไม่ต้องเล่น Vandal แล้ว เล่น Stinger ก็พอ คลิปวันนี้นะครับจะมาอยู่กับปืน Stinger นะครับผมปืนราคาถูกที่สามารถให้ผลลัพธ์ราคาแพงได้นะครับ ถ้าเลือกมาใช้ได้อย่างถูกจังหวะถูกที่และถูกเวลาเนาะยิ่งอยู่กับ Clove เนี่ยนึกว่ารถถังความเร็วสูงนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้นะครับเมื่อใช้ Stinger ฝากกดไลค์และไปดูกันเลยครับ และนี่เลยร้านเติมเกมที่เกมเมอร์ Valorant เลือกใช้ ถูกกว่าเติมเอง 10%ต้องที่นี่เลย Richman Shop เติมถูกผ่อนได้เข้าไวใน 5 นาที เพียง search คำว่า richmanshop.com เลือกเกม Valorant และแพ็กที่ต้องการ ใส่ Riot ID และเลือกวิธีการจ่าย สด รูด หรือจะผ่อนก็ได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมกดยืนยัน และหากมีเหรียญ Richman Coin ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ตรงนี้เลย แล้วทำการชำระเงิน เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วให้กดยืนยัน VP ของคุณจะเข้าภายใน 5 นาทีนั่นเอง หากประสบปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถทักไลน์โดยมีแอดมินพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม Valorant แบบง่ายๆ ในราคาถูกตลอด 24 ชั่วโมง ได้แล้วที่ Richman Shop เย้ ไปเรียกพลัง พร้อมลุย ตื่นตื่นตื่น Wake up ลุด
ตอนนู้นแฟนเยอะมาก
No peeking. Reloading. Out. Grenade! Satchel out.
ไม่เป็นนะปุ๊ พี่หนิงไปใช้ลำหนึ่ง
เบซัสตัวนึงครับสองตัวเลย
Spike down A.
รอผมแป๊บรอผมแป๊บ
You dafty.
อีกตัว
One enemy remaining.
I got the spike.
มันเห็นอะไรเหลืองๆตรงนี้ปะ
ไปไหนวะ
Last player standing.
โอ้สวย
ตอนแรกมันอยู่ back site มัน
อยู่ตรงนี้เนี่ยตอนแรก
ใช่ตอนแรกอยู่ back site
มันขึ้นเชือกสวนกับผมเมื่อกี้ผมว่า
อ๋อ
แล้วมันก็ลงไปดอกใหม่
ก็หายอยู่ตั้งนาน
ผมก็ว่าอะไรเหลืองๆวะ
Dropping smoke. I got
Spike down C.
อะไร เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
80 ยูโร
จะเลือกถือชัดกัน
Spike planted.
ใจเย็นนะใจเย็นเรา
แฟงสองตัว
เป็นอีกตัวนึงไม่เห็นครับ
ขวาเหรอ
Here.
One enemy remaining.
ดิ้งหัวผมเลย
เอาแล้วปอง
Waterfall waterfall
โอ้ลูกต่อ
นะครับ
ผมจำ
แทงได้
Back like I never left.
Joke's over. You're dead.
Reloading. I'm back for good. Reloading.
อะไรวะเนี่ย
ใครจะออก
สองตัว
ตัวสอง
พี่จอ
Ready.
One enemy remaining.
โอ้สวยเก็บปืนเก็บปืน
Have a kit.
นะครับ
สวยครับ
หมด
Dropping smoke.
เนียนใกล้ซ้ายมือไปทางกัน
มีตรงนี้ครับ
ตัดซ้าย
One enemy remaining. Flawless.
นะครับ
My ult is ready.
เดินมาจากแฟงเดินมาจากเดินมาจากหายแล้วหายแล้ว
Bomb buddy out. Dropping smokes. Turret out.
ครับ
สวยครับ
Reloading. Reloading.
หน้าแผ่นนะครับ ระวังแฟงนะมีตัวนึงครับตรงนี้ตัวนึง
Who's next?
Not ready yet. Dropping a smoke. Back
One enemy remaining.
like I never left.
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างรู้เรื่องกระโดดอีกเลย
โหดเกินเมื่อกี้
โอ้ครับ
กระโดด
วอเตอร์แคทส่งข้อความเสียง20 บาท สวัสดีครับ มาดูไลฟ์แรกโชว์โหดให้ผมดูได้ไหมฮะ555
ครับจะพยายามนะครับขอบคุณโดเด็กครับไป let's go
Out. Dropping smoke.
ของเยอะของเยอะ
เปิดตัวครับ
Yikes. You had your fun. My turn.
พี่ก็บอกฮอครับ
แฟงตัวแฟงตัวแฟงสองตัวแฟงสองตัวครบกับฟินิกซ์ฟินิกซ์ตัวครับแฟง
One enemy remaining.
เราได้ไหมเราได้ไหมเราพี่
120กับล่างปลอม
เดี๋ยวพี่เทข้างบนพี่เทข้างบนได้ไหมผมเด็ดด้านล่างให้
Last player standing.
เฮ้ย โอ้โหไม่แบดเลย
โอ้ยอันเทีย
อ๋อเมื่อกี้ร่างปลอมเหรอ
Get him. Dropping smoke. Sentry. My ult is ready.
แทงให้มา
Back like I never left.
สองคนเลย
เฮ้ย
Last player standing. Spike down. C.
โอเคครับพี่มันผม
เพราะมองไม่เห็นอะไรเลยข่าว
เฮ้ยคิวจอยไปแล้วคิวจอยไปแล้ว
เดี๋ยวติด retake
Dropping smoke.
ผมมาติด retake
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่ะเมื่อกี้คิวจอยมันกระพริบ bot ไม่ทำงานแป๊บนึง
I one of these.
สวยครับ
ulti
โอ้ยอย่ารู้หลัง
เดี๋ยวคิวจอยมา ulti เหมือนกัน
ด้านหลัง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 อยู่รู้ด้านหลัง
Initiated.
เอาก่อนละ
ไม่ฟอร์มา
You should run.
สวยครับ
Refreshing.
One enemy remaining.
สวยผมมันเช็ค เข้าไปแล้วครับ
โอ้เข้าไปเล่นนู่นเลย
No peeking.
Spike planted.
โอ้มีการปาดกลับด้วยนะปาดไปปาดกลับ
Last player standing.
แฟงหลัง ตายครับ
โอเคครับ
C หรือ B
Dropping a smoke.
น่าจะ B
B B B B
Target down.
Last player standing.
ยัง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 เอา B B B
B B
Dropping a smoke.
มีแฟนไหมครับ
รอรอ
Right here.
Spike
ได้นะพี่
Right here. Here. Catch.
ไหนวะ
ลิงได้แฟนทอมผมนะ
No peeking.
Last player standing.
โอ้โหเสียเปรียบชิบหายเลย
มันวิ่งยิงอ่ะ
No peeking. You had your fun. My turn.
Spike down A.
ครบไหมครับ
One enemy remaining.
Three.
วันนี้ไม่เจอไม่เห็นอะไรเลย
Gun here.
Thrifty.
Ult is ready.
นะครับ
ขอปืนหน่อย
Joke's over! You're dead!
นะครับ
Spike down A.
สองตัวในทีครับสองตัวในที
ทีสองตัว
30 seconds left.
โลโลโล
Last player standing.
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
One enemy remaining. Last player.
สวย
ครับ
They're all dead?
Oh yeah! Monster on the loose!
วิ่งมาด้านล่างด้านล่าง
Gotcha. No peeking.
หน้าบีตัวนี้
โอ้โหทำอะไรวะ
บีเข้าไปข้างในครับ
Spike down. C. Last player standing.
ซ้ายซ้ายครับ
เฮ้ย
วิ่งยิงเลยเหรอ
Dropping a smoke.
Spike planted. Last player standing.
You plum.
ซีวิ่ง
Joke's over. You're dead.
Dropping smoke.
บียัง
เอาข้างหน้าตัวนึงพี่รู้
อะไรวะนะ
Spike down B.
ว้าวมันซิ่งมันซิ่ง
ผมพาพี่มันนัดอยู่
โคตรวิ่งโคตรซิ่ง
ยูรู97ครับยูรู97ลงมากลงมาก
ผมแทงให้ผมแทงให้
มีส่งข้อความเสียง20 บาท
ยิงออกมายิงออกมายิงออกมายิง
การขายเครื่องในเด็กไร้บ้านในเว็บผมโอให้พี่หมดเลย
วู้ฮู้ไม่ต้องเล่น Vandal แล้ว เล่น Stinger ก็พอ
Oh yeah! Monster on the loose!
เอเร็วป่ะครับ
เอเร็วเอเร็ว
No peeking.
รุด
Here, catch. Right
ระวัง stair
All right.
ใน site ตัวเดียวใน site ตัวเดียว
Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
ได้ได้ได้
สวยมาก
ครับโอ้โหใจผมตกไปหมดเลยยิงไม่โดนเมื่อกี้
ขวาใกล้สองตัวจะไป
ลิงหนึ่ง
Right here.
สวยครับพี่ลูก
ใช้สอง
พี่หน่อยพี่หน่อย
ตรงข้างล่างนิดหนึ่งครับจะรู้
Reloading. Placing alarm bot killed my bot.
Last player standing.
โอเคครับ
น่าจะหลอกมั้งครับ
โยรู้โยผม
อยู่รู้จักของมันไม่รู้นะ
เราผมแทงได้
Joke's over. You're dead.
Spike planted.
ดันมาด้วย
Oh yeah! Monster on the loose. Refreshing. Back like I never left.
ที่เม็ดเลย
Think I'll stay.
สวยครับขวาพี่
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้
ติดกล่อง
เรา23แล้วอ่ะ
ไม่จบ
มันติดกล่อง
Dropping smokes. Placing sentry.
ด้านล่างด้าน
แล้วฟอออกแล้ว
Placing swarm grenade.
เคลียร์เคลียร์
One
สวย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 
มันติดได้นะครับ
40
ติดยันเลยเอาชัวร์รอได้ครับ
นะครับ
Have one of these. No peeking. Dropping a smoke.
ได้ไหมครับ
ดูเอลคุมหน้าเอไว้ดูเอลเจ๊โกทำเสียงตรงประตูเลย
Right here.
มี
เราเล่นไปเลยครับเล่นไปเลยเล่นไปเลยไปเลยไปเลยครับ
ใจเย็นยังไม่มา
ครับ
ครับ
โทษทีว่ะกด smoke พอดี โอ้โหกด smoke ปุ๊บออกเลย
เข้าสี่ครับ
นี่ครับ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ประตูเล่นได้
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
Reloading. Spike planted.
Reloading.
เดี๋ยวผมดังฮะ
โยรู้อยู่แบ็ค
One enemy remaining.
โยรู้เนี่ย
พูดนะ
สวยจีจี เจ๊โก้พี่ควัก smoke ปุ๊บแม่ง peek เลยอ่ะ
ทำนิ่งโคตรแย่
Defenders win.
There we go.
พี่มีอะไรในใจกับผมเปล่า
ไม่มี
ยอม
เห็นว่ามันพอเราเปิดเสียงปุ๊บมัน peek เลย
เข้าใจแล้วน่าจะ peak แหละ